เรื่องของกีฬาการที่จะอยู่กับทีมทีมหนึ่งเลย5ปีเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ยากมากๆนะครับเพราะว่าเต็มที่เนี่ย อาชีพนักกีฬาเล่นได้เต็มที่10ปีฉะนั้นการที่ นักกีฬาคนคนหนึ่งจะอยู่กับสโมสรสโมสรหนึ่งสัก20กว่าปี ก็อาจจะเปรียบได้เหมือนกับ แต่งงาน กับคนรัก100กว่าปี ซึ่งคุณผู้ชมครับนักฟุตบอลคนหนึ่งนะฮะ อยู่กับทีมมาถึง22ปี คว้าแชมป์ลีกสูงสุดอังกฤษ4สมัย คว้าแชมป์รวม16ถ้วยอยู่กับทีมตั้งแต่อายุ14จนถึง36แต่ว่าหลังจบฤดูกาลนี้อีกไม่กี่วัน จอห์นเทอรี่สุดยอดตำนานกองหลังและสโมสรเชลซี จบกันฮะ
ทุกคนที่ได้ยินชื่อสโมสรเชลซี ทุกคนจะต้องนึกถึงสีน้ำเงิน และจอห์นเทอร์รี่ ตัวพ่อกัปตันปราการหลังแห่งเชลซีวัย 36 ชาวอังกฤษ ผู้ที่อยู่กับหนึ่งในสโมสรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของประเทศอังกฤษ ได้ประกาศอำลาทีมหลังจากจบศึก English Premier League ในฤดูกาลนี้ อยู่ร่วมสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับสิงห์บลูส์มาถึง 22 ปี จอห์นเทอร์รี่เข้ามาร่วมทัพเชลซีตั้งแต่ปี 1995 ในฐานะนักเตะเยาวชน เขาเปรียบเสมือนหัวใจของทีมที่สามารถช่วยสร้างความสำเร็จให้กับสโมสร จนกลายมาเป็นสโมสรตัวพ่อแห่งเกาะอังกฤษ ไม่ว่าความมั่นคง มุ่งมั่น และทักษะที่เต็มเปี่ยม เขาครบเครื่อง และด้วยความเป็นผู้นำที่สร้างขวัญและกำลังใจให้กับทีม เขายังสามารถทำให้แฟนบอลเชลซีมีความศรัทธาในตัวเขามาโดยตลอด อิทธิพลของตัวพ่อคนนี้ไม่ได้มีแค่การเป็นผู้นำในสนามแข่ง เขามักจะเป็นคนที่ช่วยนักเตะใหม่ๆ ที่มาจากต่างแดนให้ปรับตัวเข้ากับทีม และยังช่วยพัฒนานักเตะในทีมเยาวชน ให้สามารถก้าวขึ้นมาเล่นในทีมชุดใหญ่ด้วย เขาลงเล่นในทุกเกมจากทุกรายการ ตั้งแต่ได้ลงสนามให้กับเชลซีในนัดแรกเมื่อปี 1998 รวมกว่า 700 นัด เขาพาเชลซีคว้าแชมป์รายการระดับตัวพ่อมาทั้งหมด 16 แชมป์ ไม่ว่าจะเป็น English Premier League ถึง 4 สมัย หรือถ้วยหูใหญ่ของศึกฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรป UEFA Champions League อีกหนึ่งสมัย จอห์นเทอร์รี่ได้ออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า แม้จบฤดูกาลนี้เขาจะอำลาสิงห์บลูส์เชลซี แต่ตัวพ่อกัปตันปราการหลังแห่งเชลซีวัย 36 ชาวอังกฤษคนนี้ ยังมีความรู้สึกกระตือรือร้นที่จะลงเล่น และมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะโชว์ให้เห็นบนสนาม แต่ก็เข้าใจว่าโอกาสที่เชลซีนั้นค่อนข้างมีจำกัด ตัวพ่อคนนี้จึงมองไปถึงการเดินหน้าเพื่อเผชิญกับความท้าทายใหม่ๆ ซึ่งหลายคนก็ยังปักใจเชื่อว่าจอห์นเทอร์รี่ยังคงอยากเล่นอยู่ แม้ว่าจะอายุ 36 แต่ก็ยังมีอีกหลายๆ ทีมจากทั่วโลก สนใจดึงเขาไปร่วมทัพ เขาอาจจะย้ายไปเล่นให้กับสโมสรในลีกอเมริกา MLS เพราะเพื่อนสนิทที่เคยอยู่เชลซีอย่างแฟรงค์แลมพาร์ดหรือแอชลีย์โคลก็ย้ายไปเล่นที่นั่น ตัวพ่อจอมทุ่มอย่างจีนก็พร้อมที่จะทุ่มเงินให้จอห์นเทอร์รี่ย้ายมาเล่นในลีกของจีน ลีกในประเทศตุรกีก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอหากเขาสนใจที่จะย้ายมา ประเทศจอมทุ่มอย่างกาตาร์ก็เคยยื่นข้อเสนอให้กับจอห์นเทอร์รี่มาแล้ว แม้กระทั่งทีมต่างๆในประเทศอังกฤษก็พร้อมจะยื่นข้อเสนอให้ไม่ว่าจะเป็นเวสต์บรอม หรือบอร์นมัธแม้กระทั่งยังมีข่าวลือออกมาว่าหนึ่งในทีมตัวพ่อแห่งเกาะอังกฤษอย่างอาร์เซนอลก็สน สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเป็นสโมสรไหน ตัวพ่อตำนานแห่งเชลซีได้บอกว่าปัจจัยหลักในการย้ายไปสโมสรไหนก็ตามบนโลกใบนี้ ขึ้นอยู่กับว่าที่ไหนเป็นที่ที่เหมาะสำหรับครอบครัวของเขามากที่สุด
ก็มีหลายคนนะครับตั้งข้อสงสัยว่าการประกาศอำลาทีมเนี่ยมันผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่าเพราะว่าจอห์นเทอร์รี่ออกมาพูดเรื่องนี้ออกมาประกาศเรื่องนี้หลังจากที่เชลซีบุกไปแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด0-2 การแพ้หมายความว่าช่องว่างของเชลซีที่นำทางด้านของสเปอร์จาก7แต้มเหลือเพียงแค่4แต้มทำให้อีก6นัดที่เหลือโอกาสที่เชลซีจะพลาดแชมป์ก็มีซึ่งแฟนๆเชลซีก็บอกว่าทำไมถึงมาประกาศช่วงนี้ช่วงกำลังสำคัญมาประกาศแบบนี้แฟนๆก็เศร้าสิ นี่คือมองด้านหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดมองอีกด้านหนึ่งอาจจะแปลได้ว่าจอห์นเทอร์รี่ออกมาประกาศเลือกเฉพาะเจาะจงเวลานี้เพื่อเป็นการส่งสัญญาณให้กับเพื่อนร่วมทีมว่าการผจญภัยกับทีมเชลซีการที่อยู่ด้วยกันมา 22 ปีนี่จะเป็นฤดูกาลสุดท้ายดังนั้นถ้ารักกันจริงขอให้ทุ่มเททุกอย่างออกมาเพื่อให้ของขวัญผมหน่อย ให้ของขวัญชิ้นสุดท้ายในการคว้าแชมป์อันนี้อาจจะเป็นเกมจิตวิทยาที่จอห์นเทอร์รี่คิดว่า นี่แหละคือเวลาที่ต้องมาประกาศช่วงนี้เท่านั้น คุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องของฟุตบอลในเบรกที่1ช่วงหน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปซิ่งแต่จะไม่ใช่การซิ่งธรรมดาเพราะว่าโดยปกติการซิ่งนั้นจะอยู่กันนอกเมือง นะฮะแต่ว่าการซิ่งครั้งนี้จะเป็นการซิ่งที่เห็นแลนด์มาร์คและก็สถานที่สำคัญสำคัญตรึมจะสวยงามแค่ไหนประเทศอะไร ช่วงหน้า กลับมาเจอกันครับ ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free